คิดว่าแพนเค้กจะรับไหมอะ แบบกลัวแพนเค้กเล่นเกมอยู่ แพนเค้กสายไม่ว่าง เฮ้ยแพนเค้กแอบแซบคอกับใครอยู่นี่
ฮัลโหลเพื่อน
สวัสดี
สวีดับ
ทำอะไรอยู่อะ
<laughs> เน็ตไม่ดีดู Netflix
อ๋อ
รอเน็ตอยู่โอ้ย
ไปดูไลฟ์ฉันสิ
เอ้ยจริงเหรอ
จริง
เอิมเอิมเข้าแป๊บ
เออไปดูตอนนี้เลยเนี่ย
จะโทรมาทำไมเนี่ย เอ้าเธอไลฟ์เหรอ
อะไรฉันไม่ได้ไลฟ์ฉันเปิดค้างไว้เฉย
อะไรก็เธอบอกอยู่ว่าก็เธอบอกฉันนะว่าเธอไลฟ์